ได้โปรดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไม่งั้นผมจะตกอับ
Crazy dog.
ฮัลโหล motherfucker สวัสดีครับ
เป็นเหี้ยอะไร
เป็นคนหล่อครับ
ขอบคุณครับ
โอเควันนี้นะครับผมก็จะ ขับให้ได้ 10,000 เมตรแบบจริงๆจังๆสักทีนะฮะ เพราะว่าปกติเนี่ยกูจะ แดกอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้เราก็จะขับให้ได้แน่นอนนะครับสัก 10,000 เมตรนี่แหละนะครับ แล้วก็แน่นอนครับเราก็จะตามล่าหาหมู่บ้านต่างๆนานาแล้วกันนะถ้ามันเจอนะโอเคครับผมก็จะใช้สูตรเหมือนเดิมนะครับคือไม่ใช้น้ำมันนะครับก็ใช้อันนี้แหละนะครับใช้พลังจิตดิวจิตสัมผัส โอเค นะครับเราก็ต้องเอาฝากระโปรงมาติด ร้องเป็นเคียอะไรเนี่ยไอสัตว์ ปากอีก นะครับน้ำมัน ก็แล้วแต่นะผมจะเอาไว้ติดไว้ข้างบนนะ โอเคมาครับเราก็จะใช้พลังจิตกันแล้วนะฮะ ขั้นแรกเราก็ต้องเอาเครื่องยนต์ไว้ก่อนนะครับปกติจะไว้ข้างหน้านะครับแต่กูไว้ข้างหลังไงกูเก่งไงแซ่บโอเคครับกด F ไปนะครับแล้วก็ เอ้ยลืมแป๊บนึงครับลืมครับ เราก็ต้องสับคันโยกก่อนนะฮะ เราลองรถไป แล้วถือแล้วก็วิ่งปั๊บ อีเรียบร้อยแค่นี้แหละ เราก็จะขับรถแบบ easy very good ทางตูด very much โอเคนะครับก็แน่นอนครับตอนนี้เราก็ชิลมากครับ ก่อนที่จะชิลเนี่ยแน่นอนครับมันจะขับรถยากมากนะ กูขับรถไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ด้วยสิ เอาละครับตอนนี้ยังไงโอ้โหแม่งบังโอ้โห control โคตรยากไอ้เหี้ย ฝนก็จะตกอีกแล้ว มึงจะตกในเวลาแบบนี้ได้ไง โอ้โหไอสัตว์ผ่าต่อหน้ากูเลยเด็กเหี้ย โอ้กูขอหมู่บ้านได้ไหม กูอยากแคมปิ้ง เอาละฮะตอนนี้เราก็ค่อยๆขับไปครับ นี่ครับเราก็จะ control ยากนิดนึงจริงๆ โอ้โห อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะ มันเลี้ยวไม่ได้ครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับอ๋อไม่มีอะไรกูหลอนเองอะ เหมือนเราจะเจอหมู่บ้านนะครับ เอา เอา อะไรวะ เดี๋ยว เอา ชิบหายของจริงแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยฝากระโปรงหลุด สวัสดีครับพี่มีพอจะมีอะไรเหลือไหมครับเฮ้ย ปืน มาไอสัตว์ยิงแม่งเรียงตัวเลยเหี้ย เรียบร้อย ตาย สอง ไปเลย มาดิ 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 โอ้โหอะไรวะ ไม่เฟี้ยวเลยวะ คือนะตอนนี้มันชิบหายจริงเว้ย โอเคครับก็ผมยังเอาถังน้ำมันมานะโอเคเราก็ต้อง ใช้แล้วแหละนะครับ ไป เว้ยโอเคครับ เติมน้ำมันสักนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปหาฝากระโปรงที่อื่นแล้วกัน แม่งเพราะฟ้าผ่าหัวกระดอหมาไอ้เหี้ย โอ้ my god 1,000 เมตรแล้ว โอ้ my god โอ้ my god หวังว่าที่นั่นจะมีฝากระโปรงให้กูนะ โอเคจอดแล้วนะ แล้วก็โอ้ยเหี้ยไอสัตว์ ไอ้เหี้ยมึง jump scare กูเหรอ jump scare กูเหรอ jump scare กูเหรอ ตายไปโง่ มาดิมาดิ กระจอก รู้จักกูน้อยไปแล้วไอ้สัตว์กูเนี่ยเทพยิงหัวนะเว้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ กูถูกใจหมดเลยไอ้เหี้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะกูเพิ่งรู้ มันเข้าไงทุกคนอ๋อขอโทษ อ้าว ปืนเพียบเลยไอ้สัตว์ บอกเลยยิงมันๆอ่ะไอ้เหี้ย เอา เฮ้ย อันนี้ มา โอ้โห วันนี้ ฝากระโปรงหายแต่ได้ปืนโคตรเยอะ สะใจกูละทีนี้ไอ้เหี้ยกูจะล้างแค้นพวกมึงให้เต็มที่เลยไอ้สัตว์